โดนโดนโดน ไง ไง ตุ๊ระวังเพื่อน
นั่นยืดเลย
โอ้ยตุ๊
ลังนี่ อัดเขาแม่อันนี้
ตัวอันถอยเหือเพื่อน
แย่เขาแย่เขา ไป
โอ้ย โอ้ย ตัวเอาเหือออกด้วยเพื่อนอย่ามันเข่าปลาอย่าเปิดเบรก เอาไปท้อไม่ท้อ
ที่หาลูกเลย นี่ที่เดียว
ออกอีกเพื่อนออกอีกออกอีกออกไกลๆเลย
เนี่ยนะม้วนแบบ ไม่ดีดีดี
อุ้ยตุ๊มินมิน
เดี๋ยวยิงเลยบ่ เดี๋ยวเรียนไปตัว มันมี ปาดเมียลงเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น
ถึงมุมปากกันบ่ถึงดินอ่ะ เดี๋ยวเมื่อยกัน บริการถึงปาก
แม่น เข่าหูดังมัน เฮงไหนวะเพื่อน
มันเมื่อย ประมาณพูด อ้าปากบ่ อ้าปากอยู่บ่
บ่ยอมอ่ะ
เมื่อยกัน
คิปเปอร์ใหญ่กว่ามีดิ
เงียบเลย
เขานาอยู่เพื่อนเขานาอยู่
ไม่เยอะยังไม่เยอะ
โอ้โห สุดยอด ปอด
ไปห้าเลย
โอ้โห
มาเดี๋ยวให้ดูไป มันจะมีป่ะ
โคตรไง ปาด โอ้โห
ได้คลิปอยู่อ่ะ
ฮะ
ได้คลิปอยู่อ่ะเออ
ได้ต่อ โอ้โห ใหญ่มากครับเนี่ยครับกบกระโดดนะเยลลี่ครับตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆเลยครับเนี่ย โอ้โหสายหน้าฟูโรคาร์บอนจากโอทูพัทครับ สายหลักก็ PEC จากโอทูพัทครับ
โอ้
โอ้ย
บัวแดงบัวแดง
บัวแดงครับ ตัวใหญ่มาก โอเคครับ